กำหนดการมหกรรมวิชาการผู้รักอะห์ลุลบัยต์และซอฮาบะห์ครั้งที่ 1 ที่คนรักอะห์ลุลบัยต์และซอฮาบะห์ไม่ควรพลาด 9 โมงเช้าชมการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์จากตัวแทนนักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศ 10 โมงครึ่งตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรม รายการแฟนพันธุ์แท้อะห์ลุลบัยต์และซอฮาบะห์จากตัวแทนเยาวชนนักเรียน ชั้นอนุบาล นักเรียนคุรุสัมพันธ์ตาดีกา บ่ายโมงเปิดเวทีเสวนาจากตัวแทนนักศึกษามุสลิมทั่วประเทศ ในหัวข้อเมื่ออะห์ลุลบัยต์และซอฮาบะห์ถูกเหยียดหยามเราจะทำอย่างไร หลังอัสรีกล่าวเปิดงานและบรรยายพิเศษโดยอาจารย์อรุณบุญชม บ่าย 4 โมงครึ่งร่วมฟังบรรยายพิเศษโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อับดุลลอฮ์หนุ่มสุขในหัวข้อหลักทางสายกลางวะสติยะห์ในความรักต่อซอฮาบะห์และอะห์ลุลบัยต์ 5 โมงครึ่งร่วมล้วงสุดยอดความลับไปกับวีดิทัศน์ล้วงความลับที่ถูกซ่อนเร้นเกี่ยวกับลัทธิอันตรายต่อหลักศรัทธามุสลิม 6 โมงครึ่งเจาะใจผู้เคยเข้ารีตชีอะห์แบบใกล้ชิด ทุ่มครึ่งร่วมฟังเสวนาในหัวข้อคิดว่าอากีดะห์เดียวกันโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์อาลีเสือสมิงอาจารย์ไพศาลพรหมยงอาจารย์ฮามิดดาราฉายเชคริดออาหมัดซามาดีดร.อานิสพัฒนปรีชาวงศ์ดำเนินการเสวนาโดยคุณฮุเซนโมมิน พร้อมทลายทุกข้อสงสัยให้เราแทนคุณอย่างถูกที่เทิดทูนอย่างถูกทางอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มครึ่งณอาคารหอประชุมสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติถนนคลอง 9 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครติดต่อสอบถามโทร 082 453 4400 ติดต่อจองร้านค้าโทร 087 500 3990